ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเทคนิคและก็วิธีการเสียบยอดนะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ จากทุเรียนป่านะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์ดีที่เราต้องการนะครับ ตามที่ได้สัญญากับเพื่อนๆนะครับ fc ในคลิปที่แล้วตอนที่แล้วครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมี ผ้าพันเกลียวประทานโทษครับ ก็คือผ้าเทปนะครับสำหรับ พันแล้วก็ มีดคัตเตอร์นะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ยอดพันธุ์ดีที่เราต้องการนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์หมอนทองหลงลับแลพวงมณีมูซันคิงนะครับ หรือว่าทุเรียนตลาดกระดุมอะไรได้หมดเลยครับผม แต่สำหรับตอนอ่าต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเสียบยอดพันธุ์หมอนทองเลยนะครับแล้วกันนะครับ ยอดพันธุ์นะครับที่เราต้องการก็เลือกตัวลักษณะที่มีเขาเรียกว่ามีเม็ดข้าวครับผม พร้อมที่จะแตกยอด ได้ง่ายแล้วก็มีความสมบูรณ์ แล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ในคลิปที่แล้วตอนที่แล้วที่ผม ใส่ปุ๋ยบำรุงเอาไว้นะครับ ก็คือจะทำให้ต้นทุเรียนนะครับ ป่าหรือทุเรียนนกต้นนี้นะครับ มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะเปลี่ยนยอดครับผม แล้วก็ต้นพันธุ์นะครับที่เอายอดพันธุ์มาจะต้องมีความสมบูรณ์นะครับ ใบจะมีลักษณะแบบนี้ครับผม ก็คือสมบูรณ์แข็งแรงครับผม มีลักษณะที่ นี่นะครับก็เรียกว่าเม็ดข้าวสารแตกเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ใบนะครับ ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปครับผม แล้วก็พระเอกของวงการนะครับ ที่ช่วยให้เสียบยอดทุเรียนนะครับ ได้ผ่านพ้นในฤดูหน้าฝนได้ทุกทีนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม ก็ผมรู้สึกจะเป็นคนแรกๆนะครับ ที่ใช้วิธีการใช้ผ้าพันเกลียวก๊อกน้ำนะครับ เพื่อป้องกัน การ ก็เรียกว่า โดนฝนชะล้างครับผมหรือว่าฝน ตกลงมาหลังจากที่เราเสียบยอดพันธุ์ดีเข้าไปแล้วครับผมทำให้เป็นสาเหตุให้ยอดเน่าครับผมไม่สามารถไปต่อได้ครับผมโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ยอดนี้แล้วกันครับผมในการเปลี่ยนสายพันธุ์จากต้นทุเรียนนกหรือว่าต้นตอทุเรียนป่าครับผมมาเป็นพันธุ์ดีที่เราต้องการ ก็เดี๋ยวตัดแต่ง กิ่งเล็กน้อยครับผมวันนี้ไม่ได้เอา เขาเรียกว่าไม่ได้เอาตัว กรรไกรตัดกิ่งมาครับผมคัตเตอร์ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เพราะว่ามีลักษณะความคมค่อนข้างเยอะ นี่นะครับ ใบทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่าครับผมต้นตอพันธุ์แก่งของเรา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากบริเวณจุดนี้แล้วกันครับผม ก็วันนี้ถ่ายทำคนเดียวครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากสักนิดนึงครับผม เดี๋ยวหลังจากเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอีกสักทีหนึ่งครับผมว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ แบบไหนอย่างไร จริงๆใช้มีดอะไรก็ได้ครับแต่เนื่องจากว่า ใบมีดคัตเตอร์นะครับค่อนข้างจะหาได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่า ใบมีดที่สั่งทำพิเศษขึ้นมาสำหรับเสียบยอดครับผมซึ่งราคาค่อนข้างจะสูง มีดคัตเตอร์นะครับก็โอเคแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า ลักษณะต้นตอพันธุ์ดีนะครับก่อนที่เราจะเสียบยอดครับผมเรามีการ เขาเรียกว่ามีการใส่ปุ๋ยบำรุงเอาไว้นะครับเปลือกค่อนข้างจะ ดึงออกง่ายเป็นพิเศษครับผม ถามว่าต้องเปิดแผลยาว แบบนี้ไหมนะครับก็ไม่จำเป็นครับผมแต่โดยส่วนตัวจะใช้วิธีนี้ครับเพื่อกระตุ้นให้ เขาเรียกว่า ยอดหรือว่าเนื้อเยื่อของต้น ทุเรียนนกนะครับมาปิดยอดพันธุ์ดีของเราโดยเร็วครับผม ลักษณะเปลือกที่ แกะออกมาครับแข็งกว่าทุเรียนบ้านครับ ก็จริงๆนะครับตาม วิธีการแล้วครับผม ทุเรียนป่าถ้าเป็นเสียบยอดค่อนข้างจะเสียบได้ง่ายกว่าต้นทุเรียนพื้นเมืองหรือว่าทุเรียนบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นเสียบข้างค่อนข้างจะเสียบยากกว่าสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผม ถ้าเกิดเราใช้เทคนิคการบำรุงต้นพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นต้นแม่แล้วก็ ต้นตอนะครับที่เรานำมาเสียบยอดครับผม สำหรับเพื่อนๆ fc ที่เข้ามาแล้วนะครับก็ อย่าเพิ่งกดวางหรือว่ากดเลื่อนไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเทคนิคและก็วิธีการต่างๆเนี่ยผมจะสอดแทรกเอาไว้ในวิดีโอครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่า มีเทคนิคดีๆนำมาบอกต่อ หลังจากที่เราเสียบยอดเสร็จแล้วนะครับควรจะทำเช่นไรต่อไปครับผม ปัดหลังสักนิดนึงครับผม โอเค แผลมีลักษณะค่อนข้างจะช้ำใบมีดนะครับแนะนำเป็นใบมีดขนนกจะดีที่สุดเพราะว่าเขาจะมีความคมค่อนข้างจะสูงครับแต่ถ้าเป็นใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับความคมค่อนข้างจะน้อย โอเคครับผม เห็นไหมเอ่ย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง โอเคครับ วิธีการครับผมก็คือใช้ด้านนี้นะครับ หันออกไป พันจากด้านล่างขึ้นด้านบน แล้วก็เทคนิคอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสาเหตุหลักให้เพื่อนๆไม่สามารถเสียบยอดทุเรียนพันธุ์ดีได้ติดนะครับ ก็คือให้ใช้หัวแม่มือครับผมหัวแม่โป้งตัวนี้ครับ กดลงไป แทนการกวดผ้า เพื่อให้เนื้อแนบสนิทครับ กดเบาๆบางๆ ไม่ต้องกด จนหนักมือจนเกินไปครับผมซึ่งจะเป็นสาเหตุให้ ยอดแบนแล้วก็มีอาการเขาเรียกว่า ยอดช้ำได้ ส่วนวิธีการพันนะครับ เราจะพันหนักเฉพาะด้านล่างที่เดียวครับผม หลังจากนั้นก็ พันไปแบบสไตล์ธรรมดาหรือว่าเบาๆ เพื่อป้องกันยอดแบนและก็เน่าติดลำต้นครับผม จัดแต่งทรงให้ ดูสวยงามแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เทคนิคที่เหลือก้านใบเอาไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ซับ แรงนะครับ แรงกดของผ้าเทปที่เราพันเข้าไป ไม่ให้โดนตา ยอดพันธุ์ดีที่เราเสียบเข้าไปครับผม เห็นไหมครับ สังเกตดูว่าผมจะพันแบบเบามือมาก ประมาณกี่วันถึงจะสามารถเอาออกได้ ตัวนี้ด้านบนพันหนักๆนิดนะครับ เดี๋ยวเลยกล้องไปแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆครับ บางที ถ้าเกิดเราใช้วิธีการปล่อยนะครับ ผ้ามันค่อนข้างจะหลุดได้ง่าย ผมจะใช้วิธีการพันด้วยผ้าเทป โดยพันมืออีกทีหนึ่ง เพื่อให้ ตัวนี้นะครับ มีความแข็งแรง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขยับกัน เข้าไปใกล้ๆอีกนิดครับผม ดูเทคนิคแล้วก็ เรียกว่าวิธีการ โอเคครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็ หลังจากจุดนะครับที่เราพันจนสุดเหลือปลายยอดแล้วนะครับก็ใช้วิธีการพันให้แน่นสักนิดครับผมเพื่อป้องกันน้ำที่ตกลงมาครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นปลายฝนอยู่ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับช่วยผ้าพันเกลียวก๊อกน้ำครับผม ก็ราคาอยู่ประมาณห้าบาทสิบบาทนะครับหรือว่าสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ความหนาที่เราเลือกซื้อมาจากร้าน ประปานะครับอุปกรณ์การเกษตรก็มีขายทั่วไป เพื่อนๆจะเขียนวันที่เอาไว้บริเวณนี้ก็ได้นะครับเพื่อจดวันนะครับเพื่อกันหลงหลงลืมลืมว่า เมื่อเราเสียบยอดไปแล้วนะครับวันไหนควรจะเอาออกได้ วันไหนควรจะแกะผ้าเทปแต่จริงๆนะครับกฎตัวนี้ไม่ได้ตายตัวครับผมว่าจะต้องครบยี่สิบวันสิบห้าวันหรือว่า เดือนหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าผ่านไปสิบวันแล้วยอด ยังเขียวอยู่แสดงว่ายอดพันธุ์ของเราเริ่มประสานเป็นเนื้อเยื่อเดียวกันนะครับบางทีสิบห้าวันหรือว่า สิบสี่ สิบห้าวันก็ออกได้แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องถึงยี่สิบวันครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันใกล้ๆชัดๆกันนะครับว่าลักษณะนะครับยอดพันธุ์ดีที่เสียบ เสร็จแล้วนะครับจะเป็นเช่นไรครับผมพร้อมทั้งเทคนิคตัวเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับที่ หลังจากที่คลิปที่แล้วตอนที่แล้วนะครับผมได้ใช้วิธีการใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับเป็นเคมีสูตร สิบห้า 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 ของยาร่ามิราครับผม ซึ่งมีเพื่อนๆ fc หลายๆท่านนะครับและโดยส่วนตัวเองก็ทราบอยู่ว่า ปุ๋ยเคมีนะครับของยาร่านะครับสูตรเสมอค่อนข้างจะแรงและก็มีความเขาเรียกว่า มีคุณสมบัติที่ ดีมากๆแต่ก็มีข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราใส่เยอะหรือใส่ใกล้โคนจนเกินไปนะครับก็จะทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างได้แล้วก็มีความเค็มสูงดังนั้นนะครับก็จะใช้วิธีการใส่แบบสลับกับพวกปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ย มูลสัตว์ต่างๆหรือว่าปุ๋ยชีวภาพเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดเข้าไปนะครับเพื่อบำรุงให้ ต้นทุเรียนนะครับมีความพร้อมแล้วก็มีความสมบูรณ์ครับผม โอเคครับนี่นะครับลักษณะของการเสียบยอด ภาพอาจจะไม่ชัดสักนิดครับ เสียบยอดพันธุ์ดีเข้าไปแล้วแล้วก็ใช้ผ้าเทปพันเกลียวช่วย ลักษณะต้นพันธุ์ มีความสูงขึ้นไป เหนือหัวผมสูงมากครับอายุประมาณเกือบเกือบสองปีครับต้นนี้ครับลักษณะโคน ลักษณะโคนต้นทุเรียนป่าครับผม ลักษณะเม็ด จะเป็นผมจะเลือกใช้เม็ดพันธุ์ค่อนข้างจะโตนิดนึงครับแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพนะครับเป็นตัวบำรุงครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่อ่าตอนที่แล้วนะครับใส่ตัวยาร่ามิราสูตรเสมอเข้าไป ก็ ทำให้ต้นทุเรียนแตกยอดต่อใบได้เยอะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใช้วิธีการปรับปรุงดินโดย ใช้ตัว ปุ๋ยตัวนี้บ้างครับผมก็คือ ตัวนี้ครับ ปุ๋ยชีวภาพ จริงๆตัวนี้ครับผมก็สามารถใส่ได้ตามความต้องการนะครับไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องกะเกณฑ์ปริมาณ วิธีการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือใส่แต่น้อยๆแต่บ่อยครั้งครับผม โอเคครับ ผมใส่ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับเพื่อปรับปรุงดินแต่ลักษณะดินของเรานะครับมีความร่วนซุยค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วดังนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยถึงเราจะใส่เคมีเข้าไปครับผมก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย นี่นะครับ แล้วก็ลักษณะรากเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับผม อันนี้จะเป็นรากทุเรียนนะครับรากของทุเรียนป่า ที่หากินอยู่บริเวณหน้าดิน แม้แต่ต้นทุเรียนป่านะครับก็มีลักษณะราก ฝอยค่อนข้างจะเยอะครับผม นี่ครับรากฝอยค่อนข้างเยอะ ลักษณะรากโจดแตกลงมานะครับแข็งแรงมากครับผม แข็งแรงมากขยม จับเขย่าแทบจะไม่ไปครับผมก็โอเคครับก็ขอบคุณมากในการรับชมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เพื่อนๆนะครับร่วมอาชีพ ที่มีการปลูกทุเรียนนะครับพื้นที่สภาพอากาศภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดนะครับเอาต้นตอทุเรียนพันธุ์ดีนะครับหรือว่าทุเรียนป่าต้นนี้นะครับไปเป็นต้นตอพันธุ์เพื่อ ช่วยแก้ปัญหาได้ในค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่เข้ามาแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าตอนหน้าครับผมครับสวัสดีครับ